จังหวัดศรีสะเกษปลูกต้นพะยูงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสุริยาบุตรจินดา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมการปลูกต้นพะยูงและหว่านข้าวณโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร ตามแนวทางพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษบริเวณหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่บริเวณหลังบ้านพักสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และยังไม่ได้มีแผนการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร ตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างพื้นที่ต้นแบบเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประกอบอาชีพ และเกิดประโยชน์สูงสุด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อขยายผลให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ตามแนวทางทฤษฎีใหม่ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในรูปแบบอารยเกษตร หรือที่เรียกว่าโคกหนองนา เกิดการขยายผลการพึ่งพาตนเองได้อย่างเป็นรูปธรรม ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน